ตำนานพระนอนกินเณร ตำนานนี้ได้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2460 ในจังหวัดนครสวรรค์ ณ วัดเขากบ ที่ในเวลานั้นเป็นวัดป่ารกทึบ วัดแห่งนี้ไม่มีพระหรือเณรจำพรรษา จึงถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี จนกระทั่งหลวงพ่อทองเดินธุดงค์มาจากอุตรดิตถ์มาจำพรรษาอยู่ที่ชายป่าใกล้เคียง ชาวบ้านจึงได้นิมนต์ให้ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเขากบ และพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรือง ท่านเองก็ไม่ได้ขัดศรัทธาแต่อย่างใด วัดร้างแห่งนี้มีโบสถ์เล็กๆ อยู่ข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ด้านในมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งปางยืนขนาดเท่าองค์จริง ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางไม้เลื้อยเถาวัลย์ และในสภาพอากาศอึมครึมเต็มไปด้วยป่ารกทึบ ก็ยิ่งทำให้โบสถ์เหล่านี้น่ากลัวมากยิ่งขึ้น ไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้ในเวลากลางวันก็ตาม จนในเวลาต่อมา หลวงพ่อทองก็ได้เริ่มทำการซ่อมแซมโบสถ์เหล่านี้ขึ้นมาใหม่ จนเริ่มสะอาดและใช้การได้ ความเจริญก็เริ่มเข้ามา มีชาวบ้านเริ่มมาทำบุญและช่วยหลวงพ่อมากขึ้นเรื่อยๆ มีคนเริ่มมาขอบวชพระบวชเณรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน ตอนแรกหลวงพ่อทองผู้เป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดเพียงว่าสามเณรคงจะหนีกลับบ้าน แต่ทว่าสามเณรในวัดก็ค่อยๆ เริ่มหายตัวไปเรื่อยๆ เจ้าอาวาสก็เริ่มเอะใจขึ้นมา จนมาเป็นเรื่องราวกันอีกที ในตอนนี้โยมพ่อโยมแม่ของสามเณรที่หายไปได้มาที่วัดและเข้าแจ้งกับหลวงพ่อ ว่าเณรเหล่านั้นไม่ได้กลับบ้านแต่อย่างใด จึงเป็นที่ถกเถียงกันของชาวบ้านว่าพวกเขาหายไปไหนกันแน่ ในเวลานั้น พระรูปหนึ่งที่ได้เข้าไปทำความสะอาดภายในโบสถ์ก็ได้เดินออกมาพร้อมกับเศษจีวร ท่านเล่าว่าเศษจีวรได้ติดอยู่ที่ปากของพระพุทธรูปในโบสถ์พร้อมกับคราบเลือดที่แห้งกัง ทั้งๆ ที่ท่านก็ได้ทำความสะอาดไปหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังมีมาใหม่อยู่เสมอ จนทำให้ท่านคิดว่ามีใครมาเล่นพิเรนทร์มากลั่นแกล้ง พระท่านได้เล่าต่อว่า พระพุทธรูปองค์นี้ได้มีขนาดใหญ่ขึ้นหลังจากที่มีการหายตัวไปของสามเณรภายในวัด จากตอนแรกที่มีขนาดเท่าคนจริง ตอนนี้กลับสูงราว 2 เมตรเห็นจะได้ แต่ก็ไม่มีใครเอะใจอะไรเรื่องนี้มากนัก เพราะไม่มีทางที่พระพุทธรูปจะโตขึ้นเองได้ หลวงพ่อทองก็ไม่ได้ประมาท สั่งห้ามมิให้สามเณรและพระลูกวัดออกไปไหนในยามวิกาลเป็นอันขาด เรื่องราวผ่านไปหลายเดือน เหมือนว่าทุกอย่างก็ปกติดี แต่ก็ยังไม่มีใครหาสาเหตุการหายตัวไปได้ ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัวที่จะเดินทางมากัน และในวันหนึ่งก็ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น พระลูกวัดที่เฝ้าโบสถ์ได้วิ่งมาหาหลวงพ่อด้วยหน้าตาที่ตื่นตกใจ เรียกให้ท่านเจ้าอาวาสเข้าไปดูบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในโบสถ์ เมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คือพระพุทธรูปองค์ดังกล่าว จากเดิมที่เป็นปางยืน ขณะนี้ได้เป็นปางนอน ทำเอาทุกคนที่ได้เห็นต่างตกอกตกใจ ขนาดของพระพุทธรูปองค์นั้นก็ใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และที่น่ากลัวก็คือ ได้พบเศษจีวรและคราบเลือดที่ปากของพระพุทธรูปองค์นั้นอีกแล้ว ทำให้ต้องพากันสำรวจว่าได้มีใครหายไปหรือไม่ เมื่อเห็นอย่างนี้ เจ้าอาวาสก็ได้ขอความช่วยเหลือ เกณฑ์คนในหมู่บ้านมาช่วยเฝ้าประตูโบสถ์ พอวันรุ่งขึ้นก็ได้จ้างช่างทำประตู มาทำประตูเหล็กปิดทั้งประตูและหน้าต่างของโบสถ์ทั้งหมด และหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์สามเณรในวัดหายตัวไปอีกเลย แม้เรื่องราวพระนอนกินเณรนั้นจะผ่านไป 100 ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่พูดถึงกันจนถึงทุกวันนี้ และวัดวรนาถบรรพต หรือวัดเขากบนั้น ยังได้กลายเป็นวัดที่มีความสำคัญทางศาสนา ที่มีความสวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย